ไว้เถอะว่าพี่น้อง
ว้าย
อืม
โพดข้าวเหนียว
ฝรั่งอันนี้อะไร
นี่ใหญ่
ข้าวเหนียวแต่สิสุกแล้วบ้า
สะเดา
ไปเก็บกระเดาบ่ ก็ไปสิมึงเอาไว้จะกินที่ เด็กคนเป็น
โอ้ยเพื่อจะได้เงินเขา เอฟ ซี เอ้ยต้มข้าวโพดครับผมนี่เบิ่งสิล่ะต้มข้าวโพดขายพี่น้องหม้อซึ่งว่าไงเลยปิดแน่พี่น้องขาจ้างก็เอาอิฐพี่น้องให้มันคงจักหน่อยพูด
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เที่ยงนี่เอาไปขายอยู่วัดเด้อ
หึเที่ยงหรือบ่
เออเขาเจ้าสิมาวัดหลายตัวเขาเล็กน้อยมีการแสดงนั่นน่ะ
โอ้ยว่าเขาเหลือนี่หรอบ่น้อง
ยังยังอันบ่ายบ่มันถูกดอกนี่
น่ะ
พูดข้าวโพดพี่ของเจแหละเอิ้นเพิ่นเจเลยน่ะข้าวโพดข้าวเหนียวบ่หึ
เหนียว
อืมโอ้ยโพดบัวๆเลยพี่น้องน่ากินน่าทานเด้อพี่น้องเด้อ
มันไหนเป็นไหนดอก
ข้าวโพดต้มยังเพิ่นสุกพี่น้องบ่ฮ้อนบ่บ่ฮ้อนบ่โอ้มีมุ่นบ่จับไฟบ่ฮ้อนวะครับปิดไปก่อนพี่น้อง
อ้าว พี่ไปก่อน
ปิดไปก่อนจักคราว
เอาดิบไปกิน
ดิบก็มีพี่น้องยังตักแตนก็เลี้ยงเพิ่น
โอ้เศร้าแล้ว
โอ้ดิบ
เลี้ยงไว้ก็เมื่อยเนาะ
เนี่ยดอกมันยายาอันมันบ่มียา
อืม
แน่คือเอาหน่อยแท้ล่ะเอาไปกินน่ะ
เอาไป เอาไปกับคนให้ก็กินบ่ได้
โอ้
เอาหยังหน่อย
คือป้าคือเอาหน่อยสิอันนี้
โอ้ยเราเอาซ้ำนั่นละมื้อนั้นเราก็ยังเอาซ้ำนั่น
อืม
โอ้คนผู้กินหน่อยแต่ว่า
คนกินหน่อยเขาบอกให้เล่นกีฬากันบ่ใช่ไหม
มาเด้อครับมาซื้อข้าวต้ม
หึ
ข้าวโพดต้ม
บ่เล่นกีฬากันบ่
จ้ะบ่ฮู้ค่าร้านบ่ฮู้ดอก
มาซื้อตัวสุกมันบ่มันสุกก็เลยเอาตัวดิบพี่น้องเอ้ยเอฟซีทุกผู้ทุกคน
ตัวนี้แบบ ต้มเจ้าของมาเขาทำได้เขาทำน่ะ
แม่น
อย่าเสี่ยวเสี่ยวตักใหญ่
อืม
ยาวสาวๆหวานเอาหลายๆคนมันต้องกินอิ่ม
โอ้ข้อยเอาสี่สิบ
เออ
สี่สิบบาทนั่นละ
เรียกเรียกคน
หกคน
โอ้ยเอาคนละมันต้องหลาย
กินบ่เบิดเด้อ้ายสี่สิบ
โอ้ยเอาแถม
โอ้ยเว้ย
เอา
หน่อยโพด
โอ้แม่ค้าคือใจดีเถอะวะนี่หน้าตาของแม่ค้าใจดีแฮะ
อย่าถ่ายมา
ถ่ายมาจังไดล่ะถ่ายน่ะ
โอ้ย
อืมพี่น้อง
ยันน้ำบ่ได้อาบ
ก็เอาส่ำนี้ก็เด้อครับ เอฟ ซี
บ่อาบบ่ได้ยากเลยก็ค่ะ
ตัวนี้อ่าครับผมคลิปนี้อยากสั่นนะครับขอบคุณครับ
โอ้ย ดอกผัก